ภารกิจเตรียมการรับเสด็จใน ห่วงปกติไม่มีศาลอย่างเดียวนะโอเค อะไรที่มันอยู่ในโปรแกรมแล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงเดี๋ยวจะพูดอันนี้มอบ
แต่ตามการประสานงานล่าสุดนะครับได้รับแจ้งว่าการให้หลังจากนั้นทั้งสองพระองค์ก็จะเสด็จจากอาคารเรียนไปยังบริเวณที่งานโดยดร.ลอยบุญรัศมีเทพนะครับ จุดที่2มันแปลออกจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวบ้านกองร่องทะไปยังโรงเรียนบ้านกองสนามฮอนะครับไปที่เรือนรับรองที่ประทับเขื่อนวชิราลงกรณ์ภูธรจังหวัดกาญจนบุรีผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์พร้อมข้าราชการรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้การมณฑลทหารบกที่17รองผู้การ มัธยาศัย หลังจากเสด็จออกจากห้องประทับรับรองก็จะเสด็จไปยังห้อง สำหรับกำหนดการนะครับวันพฤหัสที่1เมษายน2หันนะครับเวลา 4.30 น.ทั้งสองพระองค์จะวาวปล่อยน้ำจากฝายถาวรนะครับ หลังจากนั้นเสด็จพระดำเนินออกดอนนะครับและทรงทอดพระเนตรโรงงานไฮโดรพาวเวอร์ เมื่อเสร็จนะครับแหล่งต้นน้ำอุปโภคบริโภคของบ้านไลโวซึ่งถวายรายงานโดยดร.ลอย 3จะเสด็จไปโรงเรือนทอผ้านะครับเพื่อทรงทอดพระเนตรครับ หลังจากนั้นจะเสด็จไปจุดที่4แปลงเรียนรู้ไม้ผลเดิมท่านก็จะ ประทับพักพระอิริยาบถตามพัทยาสายกาท่านจะประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จออกจากเรือนรับรองนะครับไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ เสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ แล้วก็เสด็จกลับหมู่บ้านลัดดาวัน
ที่จะต้อง ถวายงานหรือถวายรายงานอะไรมากมายนะครับ ตั้งแต่วันเสด็จถึงสนามเฮลิคอปเตอร์เขื่อนวชิราลงกรณ์
ขออนุญาตไปวาระที่ 2.3 เป็นรายละเอียดเส้นทางการเสด็จทรงปฏิบัติพระ